ไปแล้วนี่เดี๋ยวเราไปดู
ปู
ปู
ปู ว้าวว้าว
ไหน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 นี่กำลังไป ป้าระวังไหลไปตรงนู้นนั่นไงว่าแล้วระวังไหลไปตรงนู้นนั่นไงว่าแล้ว ขึ้นมาดิขึ้นมา อย่าให้เหลือสุดนะ เดินริมเกิน นี่มันจะเป็นรูแบบนี้แต่เราจะขุดแล้วปูมันจะอยู่ข้างในใช่ไหม
นี่เอากบนะพ่อ
นี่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 
กล้ามาเลย
เฮ้ยเห็นแล้ว
นี่ได้แล้ว
เอาใส่ไม้เบ็ดมา
นี่เรียกว่าปูอะไร
ปูเฉยฉวน
ปูนาปูนาไปไหนอีก นี่นี่นี่ นี่เจออีกรูแล้ว มีไหมมีไหมนี่กำลังขุด นั่นนั่นไงขุดขึ้นมาเลย นี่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  ได้แล้วไหนดูหน่อยดูหน่อย
กินกันไหมครับ
นี่ได้แล้วไป
นี่รู้นี่
ไหน รูไหนรูไหนรูหนึ่งนะเดี๋ยวเราขุดกันว่าใช่เปล่า น่าจะใช่
เห็นแล้วได้ไงป้าอ้ำได้ไง
นี่จริงด้วย มีเพียบเลยงั้นอ่ะ
นี่ไงปู เห็นเปล่าเดี๋ยวเราออกมา รูปูเนี่ยเต็มนะเพราะว่าเรามาขุดเราลอกบอมันก็จะมีรูปูแห้งๆเราก็เลยมาตามขุดกัน โอ้ตัวเบลิ่มเลยดูดิดูดูดูโอ้ตัวใหญ่
จับกระดองจับกระดอง
นี่ไปดูต่อไป นี่อ่ะนี่อีกรูนึง
วันนี้มันมารวมตัวกินปูที่บ้าน
โอ้ มองรูใหญ่อ่ะ
ปูหรือเปล่า นี่วางเลย
เนี่ยรูนี้เหมือนจะตัวใหญ่นะเดี๋ยวรอลุ้นแป๊บหนึ่งเพราะอยู่ลึก เพราะเมื่อกี้เห็นก้ามองใหญ่ๆ มองตัวใหญ่มองตัวใหญ่ ดูดิออกไหมออกไหม ยังไม่ออกอ่ะโหรู้เลยตัวใหญ่ ออกแล้วออกแล้วนี่เข้าไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยกบ
กบกบกบ
กบ มันอยู่กับกบ
กบกระโดด
ตกใจ
ลูกเข้าไปดูดิเมื่อกี้
เฮ้ยมันอยู่รูกบอ่ะ
กบกระโดด
กบมันกระโดดกับ เพราะมันติดกบ
แล้วออกไม่ได้ไง อยู่ด้วยกัน
แต่มันมาขอบคุณมนุษย์ไว้ช่วย
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้เมื่อกี้มันติดกบไว้เปล่า มันเข้าเหมือนเดิมแก ดูดิ เขาลึกกว่าเดิมอีก
ต้องขุดอีก ไม้นะ ไม่แต่ไม่ยอมออก นี่ดูดิ เห็นไหมเอ่ย มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูกล้ามันหัก
ค่อยๆนี่ดูตัวมันเริ่มเลยนี่อาป้าไฟ
มา ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
ปู
มันหลุดเหรอ
อ๋อแสดงเมื่อกี้ออกมากับกบหรือเปล่า
ใช่ลาดตัว
เรียบร้อยป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งพักที่ของเราแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปรับประทาน
ให้รถดำกับแมคโครทำงานกันต่อจ้า
หน่อยนะครับ
ใส่เลยใส่กระป๋องเลย